มาต่อกันที่ Nissan Navara ครับคันนี้สีส้มอิฐหายากสุดๆเลยนะฮะ หลายๆคนตามหานะครับตัว E ด้วยนะฮะ ล้อแม็กใส่ให้แล้วนะครับยาง Bridgestone นะฮะ แม็กไลเนอร์ครบทุกอย่างครบนะฮะ โอ้โหสวยมากๆครับเครื่อง สองพันห้า Open Cab นะครับปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์หลักหมื่นนะฮะเบาะเนี่ยพลาสติกยังไม่แกะเลยนะฮะ โอ้โหเป็นไงฮะ อย่างกับรถป้ายแดงนะครับ มาดูเครื่องยนต์สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเครื่องยนต์นะครับ สองจุดห้า ดีเซลนะครับซุ้มซอกซ้ายขวาเดิมหมดมกก็เดิมหมดนะครับ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับการันตีความสวยความสดเลยคันนี้เคเทพจัดให้ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งและประกันเครื่องเกียร์ห้าปีและขับฟรีถึงเดือนกันยายนวางจองเจ็ดบาทออกรถเจ็ดบาทขับฟรีถึงเดือนกันยายนออกรถวันที่กันยายนค่อยผ่อนสนใจแคปเจอร์หน้าจอว่ามาได้เลยครับ